ภาพครอบครัวที่ดูอบอุ่นกลายเป็นเรื่องราวครอบครัวที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ ธัญญ่า ธัญญาเรศ และอดีตสามีของเธอเป๊ก สัณณ์ชัยขึ้นไลฟ์สด TikTok เพื่อขายสินค้าเหมือนเช่นเคยแต่ครั้งนี้ทั้งคู่กลับดูเศร้าและห่อเหี่ยวกว่าทุกครั้งก่อนที่แฟนๆ จะเริ่มสงสัย และตั้งคำถามว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจและเต็มไปด้วยอารมณ์มากขึ้น ธัญญ่าและเป๊กตัดสินใจเปิดเผยความจริงทันที โดยไม่รอช้าเพราะพวกเขาไม่อยากให้แฟนๆคาใจกันอีกต่อไปเหตุผลที่ทั้งคู่ดูเศร้าคืออะไร เพราะลูกสาวที่น่ารักที่สุดของพวกเขาน้องลียาได้เรียกพูดคุยอย่างจริงจัง และยื่นคำขาดสุดเด็ดให้กับทั้งคู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งทำให้ทั้งพ่อและแม่รู้สึกหดหู่ใจมาจนถึงตอนไลฟ์ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับครอบครัวนี้ลองนึกภาพดูสิ ลียาเป็นลูกสาวที่รักของธัญญ่าและเป๊กเธออาจจะเป็นคนที่คอยดูแล และเตือนสติพ่อแม่ในเรื่องต่างๆเหมือนกับหลายครอบครัวไทย ที่ลูกๆกล้าพูดตรงๆกับพ่อแม่เพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้น และนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นว่าความรักในครอบครัวไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วยเสมอไปบางครั้งลูกๆก็ต้องเป็นผู้ปกป้องและกระตุ้นให้พ่อแม่ปรับปรุงตัวเอง ธัญญ่าบอกด้วยน้ำเสียงเศร้าท่าทีหงอยๆว่า มีคนถามว่าทำไมวันนี้พ่อถึงดูเศร้าๆโดนด่าไปวันนั้น พ่อก็เลยเศร้าถึงวันนี้มีร้องร้องร้องไห้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคำด่าจากลูกสาวยังคงกินใจเธออยู่ เป๊ก สัณณ์ชัยก็เสริมด้วยความจริงใจ บอกความจริงเขาไปสิมือก็เศร้าและโดนลูกด่า และธัญญ่าก็ทำหน้าเศร้าขณะพูดว่าลียาบอกว่าให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียว ถ้าเราสองคนทำตัวไม่ดีจะไม่ให้ไลฟ์แล้ว เป๊ก สัณณ์ชัยกล่าวด้วยความกังวลว่า วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพวกเรานะ และอ้นศรีพันธ์ก็แทรกขึ้นมาว่า เพราะว่าพ่อก็คงจะทำตัวเหมือนเดิมนั่นแหละ ในขณะที่เป๊ก สัณณ์ชัยบอกต่อว่า พี่ว่าวันนี้เขาต้องมอนิเตอร์ดูตอนไลฟ์แน่นอน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปการที่ลูกสาวกล้ายื่นคำขาดแบบนี้บางคนอาจเห็นว่าเป็นความรับผิดชอบ และความรักแต่บางคนก็อาจคิดว่ามันเป็นการแทรกแซงมากเกินไปหรือแม้แต่เป็นการควบคุมพ่อแม่ ซึ่งอาจนำไปสู่คำถามใหญ่ ในครอบครัวสมัยใหม่ลูกๆควรมีสิทธิ์ในการพูดและกำหนดขอบเขตให้กับพ่อแม่มากแค่ไหน หรือมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ครอบครัวควรจัดการเอง นี่คือมุมมองที่อาจสร้างความเห็นต่างได้สำหรับบางคนลียาอาจเป็นฮีโร่ที่ช่วยปรับพฤติกรรมพ่อแม่ที่ดีขึ้น แต่สำหรับคนอื่นๆ อาจเห็นว่าเป็นการขาดความเคารพในบทบาทของผู้ปกครองถ้าคุณเป็นผู้ปกครองหรือลูกคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มันเป็นการแสดงความรักที่แท้จริง หรือเป็นการก้าวก่ายมากเกินไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราชื่นชอบการสนทนาที่เปิดกว้างและเห็นต่างกัน